แม่งดึงเกือบหล่นน้ำ <laughs> ชึ่งไปเลย แม่ได้เลย ได้ เฮ้ย ทีนึงปลาอะไรวะ ปลา ปลากิน อยู่จ้าอยู่จ้า มา
4-5 ทุ่มแล้วมั้ง ไกล
ใครไปหัวร้านด้วย ร้าน
เออ 3-4 ทุ่มมันนั่นแหละ
เขาไม่ขึ้นเลย
พี่ไม่รู้ไปไหนแต่รีบงานอยู่ เนี่ย โอเค
เป็นอย่างนี้เหรอ
เออ
เงิน10 บาทเหมือนเซเว่นหรือเปล่า ที่ตกของ ใช้ไอ้
อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามาตกปลากันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นะ ผมไม่ได้ออกหมายมา อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่2แล้วนะ จะเปลี่ยนมาตกแม่น้ำมั่งเพราะว่า รู้สึกตกเขื่อนดวงจะไม่เข้ากัน นะครับลองหันมาตกแม่น้ำเหมือนเดิม นะ ห่างหายไปนานนะครับจากการตกแม่น้ำ นะ ก็นี่น่าจะเป็นหมายที่ผมเคย มาหัดตกมาตอนแรกๆนะตอนที่ตกปลา นะครับ หัดตกครั้งแรกก็เป็น ปลาดุกนะสวาย นะครับ ที่นี่นะครับ ได้มาเจอคนตกปลา มากหน้าหลายตา เยอะมิตรภาพเพียบ วันนี้ก็เลยมารื้อฟื้นกันหน่อย นะครับว่าแม่น้ำยังจะหมานเหมือนเดิมหรือเปล่า แม่น้ำแถวบ้านผมมันก็จะเป็นฤดูไปนะที่พวก ปลาพวก ปลาเข็ดขาวนะครับ จะเข้ามันก็เป็นหน้าของมันเพราะว่า แม่น้ำแถวบ้านผมเนี่ย มันใกล้ทะเล เมื่อ 2-3 วันก่อนก็มี คนตกไม่ให้คนตกดิคนจับ เต่าทะเลได้นะ แล้วก็มีแมงกะพรุนเข้า ก็น้ำน่าจะเค็มจัดนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็น่าจะมีแต่ปลาดุกนะ เท่าที่สังเกต เพราะที่นี่ก็ ตกปลาดุกเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแถวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะได้ปลาดุกหรือเปล่า
ทำเสร็จแล้วไม่
นะ
ได้สาธิต
ไปลุ้นครับ
สำคัญตรงไม่รู้จะไปล้างน้ำตรงไหน
ใช้เบียร์ล้าง
อันตรายเนี่ย แม่งดึงเกือบหล่นน้ำ
แบบนั้นมันกินได้จริงๆมันก็
<laughs> ชึ่งไปเลย แม่ไม่ได้เลย เดี๋ยว อันตรายไม่ได้เปิดเบรกนี่อันตรายมากเลยเนี่ย
แล้วหน้า หาที่เก็บ
เดี๋ยวได้งมมาเลยเหอะ รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่อง
มันเอาหน้า
อ่ะปิดไว้ก่อนลูก
อีครับ ครับ
ลากมาแล้ว
เนี่ยสองเตรียมถ่ายมา
อยู่ไม่อยู่วะ ลากซะขนาดนั้นหลุดไปแล้ว ปล่อยลากจนปล่อยแล้วไงอ่อนไปเปิดเบรกอ่อนไป อ่อนด้วยฝนตกก็อ่อน
เอาแต่ เวลามากินเวลาที่เรา วันที่สองยังอร่อย เพราะวันแรกก็แดกได้เท่านั้นแหละเพราะมันเมาไง วันที่สองแล้วยังกินได้อยู่
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะไม่โดนนะ ปลาดึงแล้วล่ะ กินปลากิน ปลามันขึ้นอยู่กิน
อยากอะไรหรอกฟัง
ของแน่
อามาดิ
พูดลากแล้วเฮ้ย
เรียงไป
อยู่ถ่ายยังถ่ายยังอ่ะถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายอยู่ครับ
เอาเหรอโอเคโทษที
ประมาณ 3 เดือนที่แล้วอ่ะ
ขอโทษนะ อยู่ครับอยู่ ตัวแรกเรากำลังมานะ ตัวแรกที่มันลากไปมันหลุดไปแล้ว นะ โอเค
ช่างน้ำมันอ่ะ
ได้อยู่ อ่ะ หมายนี้มาน่าจะไม่ผิดหวังนะครับเป็นปลาดุกนะ อ่ะ
บอกเรานั่งตกตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
ล่วงไปแล้ว
วาง
โอเค
กัดตูดสิวะ
ไม่ครับ
ตั้งเหนียวมะม่วงหน้าจัด เอามีดมาให้พี่ส้ม
ตัวแรกเราก็มาแล้วนะครับ
ไปล้าง ลูกตาล
อ่ะใส่ หย่อนลงไป ใส่โอเคไปครับ ตรงนี้เนี่ย หาอะไรมาถ่วงให้พ่อได้ป่ะ
ครบเลยอ่ะใช้กันไม่เป็นละ
พ่ออยากให้ลงน้ำปลาดุกลงน้ำ ปลาขึ้น
อุ้ยเมื่อกี้พี่หยิบพี่เปียเป็นแบงค์พัน
มันขึ้นอยู่ แนวที่เราตีนี่แหละ
ไปเลย
แล้วตอนนี้ใครเลี้ยงมัน
ทอด
สำลี
เก็บไป13ด้วยเก้า
ไม่แดก
เออไม่เป็นไรหรอกคนเดียวมันแยะ
เอาหนูมือลูกพี่ดูแล้วหรอ
ครับ
ตัวที่สองมาแล้ว
สอง
อันนี้น่าจะมีไซส์หน่อยนะ
ใส่จะ
ก็เดี๋ยว
รู้สึก
เอ็นดูไอ้สาม
เก็บไปแล้วก็
นะ
เก็บ
นะ
ไปแล้วก็
อย่าหลุดนะ
ตัว
เอ้ยยังไม่
วางไว้อะ
นะ โอเค
เกี่ยวแล้ว
ชาบูไอ้สามใครตัวกันอ่ะ
อ๋อติด
ไอ้สามใครตัวกันอ่ะ
ครับพี่
ลีมัน4 ขวบกว่าแล้วอีชาบูเพิ่งจะ2 ขวบเอง
ได้แล้ว ขอบคุณครับ
มันจะมีตัวกว่าเลย
พี่ตัวเล็กกับตัวแรกอีกพี่บอกมีไซส์
อะไรก็ตัวโอเค
สงสัยน่าจะติดคัน
โอ้โห
อย่าดูที่ไซส์ดูที่กระดูก
นี้แน่มึง
ใช่ใช่น่าจะ
มึงมันระเบอ
ติดเข้ามานะมันเลยก็มีไซส์หน่อย
กระดูกมันคนละคอ
ไม่
อ้าวผมมาติดเลย
สองเว้ย
อ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
ได้อีกตัวนะครับ
โอ้คันนี้เหยื่อไม่มีเลย
ไอ
ตัวที่สองของพลาดใช่ไหมตัวสามได้
อ้าวชาบูมันออกไปได้ไงวะ
ที่แม่เตือน ก็แหละตัวแรกได้ตัวสองพลาดตัวสามได้
ข้าวไม่แต่มันนั่ง
แรกครับ
ว่า
ออกไปแล้วก็ปิดแล้วมั้ง
แดดของเออ
ได้เหยื่อใส่สัตว์เรามันน็อกมาบ้างไอ้นี่ เลยนิ่งเลย เออ
มันคงไม่ค่อยคุยเรื่องผัวกันนะ เราได้คุยว่า
นัดปะ
แต่เหมือนไม่ใช่หัว
ไม่สู้อ่ะไปปล่อยแล้ว
มันก็บอกให้พี่ไปเพราะว่ามันก็ไม่กล้ามา
ที่กูมันพาไปรถมา ได้20%แล้วกูมา
พอไม่มี
เนี่ย2%
ปล่อยไปแล้ว
เพิ่ม2
ได้ เฮ้ย บิดคิ้วปลาอะไรวะ ตะโกกเหรอ เอ้า เฮ้ย อยู่ไหม ติดแล้วล่ะ เสียง เอ้ย ติดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวติดอะไรวะเนี่ย เอออยู่แล้ว เดี๋ยวนะครับนึง
ผมติดอะไร
ติดไม้ข้างล่างอะดิเอ้ยเดี๋ยวเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยกเลยก็ได้ไม่เป็นไร เฮ้ย ตะโกกเหรอหรืออะไร โอเคตะโกกผิดคิวมาไง โหดึงคันแทบตก คันแทบร่วง
ใหญ่ด้วยพี่ดึง
ตะโกกผิดคิวนะ เฮ้ยตะโกกป่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนใช่ตะโกกป่ะ
อะไรมันทำขึ้น
โอ้โห คิวครับ
ไปดูเลยในบ้านเลยไง
อ่ะผิดคิวนะครับตะโกกเข้านะ
ก็มานี่ก่อนเนี่ย
ไซส์ก็ประมาณสักครึ่งโลได้นะครับกำลังสวยเลย
ก็ให้มึงมานี่ไงให้มึงเข้าเบ็ดนี่ไง
นี่ถ้าไม่เปิดเบรกเรียบร้อยเลยนะครับ นะจริงๆตะโกกมันไม่ได้เข้าหน้านี้นะครับ
มึงเดินมานี่ก่อน
มันก็ นะก็โอเค นะผิดคิวมา
เบ็ดนั้นก็เก็บมาด้วย
นะ
เดี๋ยวไว้นู่นไปหรอก
ก็ได้ปกติ
พอไม่เก็บเบ็ดนะมาหรอก
นะครับเหมือน บรรยากาศเดิมๆเมื่อก่อนที่เราหัดตกปลานะ มีตกใจมั่งอะไรมั่งนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับว่าเราจะได้อะไรอีกนะ
มาเข้าดิ แม่
ปล่อยแล้วมั้งเนี่ย ปล่อยแล้วอ่ะว้าย ปลากินอีกแล้ว ปลากินอยู่ อยู่ที่อยู่ มา เอ้ย ครับ สองคันซ้อนเลยนะอีกคันไม่อยู่นะครับ อุ้ย แม่งหลุดอยู่แล้วดูนะ เละเละ ก็ ไซส์นี้เล็กนะครับแต่ว่า ปลาดุกเนี่ยมันเป็น alien species นะที่จะต้องเอาขึ้นนะครับ
จะไปเอาลูกก่อน
ยังไงก็ต้องเอานะครับ
แกดูลูกฉันเนี่ย
ตัวนี้
อันนี้ลูกก็บอกข้างซ้ายลูกบอกข้างขวาใช่ไหม
ก็ได้นะ ไซส์ปลาเกลือนะครับ
นี่
มีมาล้อหลอกด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับเดิมๆนะที่เราเคยตกเมื่อประมาณสัก เกือบ20 ปีนะครับผมมาตกที่นี่นะ แล้วเพิ่งจะมาเริ่มจับคันใหม่ก็เมื่อไม่นานนี้เองนะประมาณ 3-4 ปีนี้เอง นะห่างหายจากหมายนี้นะครับหมายที่เริ่มหัดตกปลานะ
แจ๋ววะ
ก็ประมาณ
พี่ว่าแจ๋ว นี่นะเบาขาดนะ
16-17 ปีได้
จะขาดอย่างเงี้ย
ครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ปลาดุกเหมือนเดิม ก็มีผิดคิวมาบ้างนะครับเมื่อกี้ก็ได้มา
เล่นรหัสรองเนี่ย รหัสรองอะ
ได้
ได้ silver ไง
ปลา
เออ
ตะโกกนะ ไซส์มาสักครึ่งโลได้ครับมาตัวหนึ่ง แต่ธรรมดาตะโกกมันไม่เข้าหน้านี้นะครับมันจะเข้าหน้าน้ำแดงนะแต่ไม่รู้มาไง
ตา silver สอง
ครับตัวป้อมๆเลย ตะโกกนะครับไม่ใช่ตะกากนะ
เฮ้ยสามตาดิเพราะว่ามีสี่ดาว
อ้วนๆมาเลย
ได้ไหมเปลี่ยนอะไร
วันนี้เรามาตกที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับไม่ใช่คลองไม่ใช่อย่างใดนะ น่านั่งนะครับที่นี่ ลองแวะเข้ามา ลองตกดูได้นะครับ มีพวกน้องๆน้าๆตกปลากันเยอะนะถ้าเป็นวันหยุดนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็อาจจะมีปะปายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้มานานละ
เดี๋ยวอะไร เรียกว่าอะไร เล่นกำแพง เล่นกำแพง
ก็วันนี้อุปกรณ์ปลายสายที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น ตกหน้าดินธรรมดานะครับ เบ็ดเบอร์8ถึงเบอร์10นะครับ แล้วก็ตะกั่วนะครับใช้ตั้งแต่40ถึง60ก็พอนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย แม่น้ำเจ้าพระยาตรงเนี้ย มันจะเป็น น้ำขึ้นน้ำลง ถ้าน้ำลงจะจัดเนี่ยมันก็จะเป็นลานดินนะครับ
แต่นี่ไม่ดีแล้วแหละต้องซื้อ
น้ำมันจะไม่แรงนะเวลาน้ำขึ้นมันก็จะเข้ามาน้ำมันก็เลยแบบพัดเอื่อยๆ
นี่ดีนะ
นะเราไม่ต้องใช้ตะกั่วหนักมาก นะ ก็เลยใช้อุปกรณ์ปลายสายอยู่แค่นี้ นะ ก็บอกกันไว้ ชิ่งหน้าแล้วแต่ความถนัดนะบางคนก็คืบหนึ่งบ้างบางคนก็ฟุตหนึ่ง ส่วนมากผมจะ ผูกไว้ประมาณฟุตหนึ่งนะเพราะว่า
จริงก็
การตะกั่วจมนะครับมันเป็นขี้โคลนนะมันเป็นลานดินเป็นขี้โคลน เวลาตีไปตะกั่วจม นะ เดี๋ยวปลามันจะไม่เห็นนี่นะมันจะไม่เห็นเหยื่อ เราต้องมีการดึงขึ้นมานิดนึงหรือว่าการไว้ทำชิ่งให้มัน ยาวๆหน่อยนะครับ ก็ลองมาปรับใช้กันดูนะครับหน้างาน เดี๋ยวไปติดตามชมมันต่อครับนะมาลุ้นด้วยกันว่าวันนี้ จะได้ปลาอะไรที่แปลกกับปลาตะโกกไหมซึ่งไม่ใช่หน้ามันนะ โอเคครับไปครับ มานะทุกคน เดี๋ยวเรามาบอกหมายอีกทีนะครับ นะวันนี้เป็น วันที่เรามาตกที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แถว เหยื่อหมด แถววัดบางพึ่งนะ ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นๆนะครับว่า หมายนี้ ผมมาตกเมื่อประมาณ10 กว่าปีเกือบ20 ปีที่แล้วนะมาหัดตกปลานะครับแม่น้ำที่นี่เลย นะครับ เริ่มที่นี่เลย มาหัดตก ปลาดุกปลาสวาย ปลาแม่น้ำตามฤดูนะครับ ถ้า ใครอยากมาก็มาได้นะครับที่นี่นะครับ ก็จะ ค่อนข้าง ลึกหน่อยหนึ่งก็คือสุดถนนนะครับ วัดบางพึ่งนะตรงนี้ หมายแม่น้ำเจ้าพระยา หน้ากรมประมงนะครับ เขาให้ตกได้นะครับเพราะแค่นี้นะ ข้างหลังผม นะจะเป็นวัด แต่ว่าแถวนี้ไม่ใช่เขตอภัยทานนะครับ เลยมาละนะครับเลยจากเขตมาก็คือมาแถวๆมาอยู่หน้ากรมประมงนะฮะ ที่นี่ก็จะตกเป็นเวลานะครับ ต้องดูตารางน้ำด้วย นะว่าน้ำขึ้นน้ำลง อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกๆนะครับว่า เวลาน้ำลงอ่ะที่เนี่ยนะครับมันจะเป็นลานดิน นะ มันจะตกไม่ได้นะครับเพราะน้ำมันจะออกไปไกลๆหน่อย นะครับ พอเสร็จเวลาน้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้น มันก็จะมีน้ำ พัดเข้ามาเพราะตรงนี้ ครับ มันเป็นเวิ้งที่เขา จอดเรือ นะ มันก็เหมือนตรงนี้ก็เหมือนอ่างไปเลย อ่างน้ำเล็กๆไปเลย ก็น้ำก็ ไม่แรงนะถ้าเวลาน้ำมันขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับที่ผมบอกว่าใช้อุปกรณ์เท่าไหร่เท่าไหร่นะลองกลับไปดูได้ นะครับ ก็จะมีปลาประมาณนี้ครับแต่ก็วันนี้ก็ มี ตะโกกนะผิดคิวมาตัวหนึ่งตัวประมาณครึ่งโลได้ นะ ดึงซัดคันแทบล่วงน้ำดีคว้าทัน นะครับ หมายนี้ถ้ากลางวันนะครับมันจะมีร่มอยู่นะครับ มันจะเป็นร่มต้นตะแบกนะ มันจะเป็นต้นตะแบก แต่มีร่มไม่มากหรอกส่วนมากอ่ะ เขาจะมาตกตอนกลางคืนกัน ก็จะมีพวก ชาวต่างชาตินะ ชาวต่างชาติมาตก กันเยอะอยู่เหมือนกัน นะค่อนข้างเยอะเลยล่ะ ครับ แล้วก็มีพวก นานาที่ตกปลาประจำที่นี่นะครับประสบการณ์ที่นี่ ที่มาตกปลาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วนะ ประสบการณ์ที่นี่สำหรับความรู้สึกผมมันดีมากนะครับเป็นสถานที่สบายๆไม่วุ่นวายเงียบๆถ้ากลางคืนนะเงียบๆก็จะมีแค่เสียงเรือ นะครับแล้วก็เสียงลายเพื่อน เด้งตุ้งดุงตุ้งดุงอยู่ข้างหลังอะนะครับ น่าตกครับที่นี่เป็นอีกหมายหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ก็ลองมาตกกันดูนะครับ ส่วน นะที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับต้องขอขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ที่ ให้ผม มีแรงบันดาลใจ นะครับ ที่จะทำคลิปต่อๆไป มาให้ทุกคนดูนะครับ ผมจะบอกว่าช่วงนี้ผมก็จะเป็น อยากออกมาตกสายแม่น้ำเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะเป็นแม่น้ำที่ไหน เดี๋ยวให้ว่ากันนะ ว่าจะขึ้นไปแถวๆพวก ลพบุรีสิงห์บุรีอะไรประมาณนี้ชัยนาทนครสวรรค์อะไรอย่างนี้ถ้ามีหมาย นะครับถ้ามีหมายที่ผมรู้นะ ก็ อยากลองไปเหมือนกันแต่ยังไม่เคยไปตกแม่น้ำแถวๆนู้นเลยนะ แต่เขาบอกว่าปลาก็เยอะเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนนะที่ปลามันเยอะ ก็ต้องลองไปเสี่ยงดูนะครับแล้วก็ลองค้นหาหมายดูใหม่ แล้วก็ส่วนน้า FC ที่โทรเข้ามาเลยนะเขามี FC ผมโทรเข้ามาเลยนะครับ เขาบอกว่าทำไมตกแต่ปลาเล็กอ่ะ ทำไมไม่ตกปลาใหญ่ คลิปปลาใหญ่ผมก็มีนะดูคลิปปลาใหญ่นะครับอย่าไปดูแต่คลิปปลาเล็ก นะการตกปลาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่า จะได้ปลาเล็กหรือปลาใหญ่ นะครับ มันก็คือปลาเนี่ย แต่เรามองว่าเราอะ ไป ผ่อนคลายนะครับไปเจอบรรยากาศ นะดีๆหรือว่ากลางวันอบอ้าวอะไรก็แล้วแต่นะครับไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆเจอนะคนใหม่ๆเจอหมายตกปลาครับที่เรายังไม่เคยไปนะฮะประสบการณ์ที่จะต้องเดินทางออกไป ตามต่างจังหวัดนะครับ ไปเจอที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรประมาณนี้ เพื่อ บางคนเขาไม่รู้นะว่าเอ๊ะตรงนี้ก็มีเหรอตรงนี้ก็มีเหรออะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่รู้แหละ <laughs> นะ แต่เราก็ต้องค้นกันต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ นานาที่โทรเข้ามานะ ว่าทำไม ไม่มีปลาใหญ่เลยทำไมไม่ตกปลาใหญ่ นะครับ ไปตกบ่อเขาไหมบอกอ๋อไม่ได้ไปแล้วครับ เพราะว่าตกบ่อเนี่ย มัน เกินกำลังผม นะผมบอกเลย ซึ่งมันไม่ใช่ทางของผมนะก็แล้วแต่ ใครจะมองในแง่ไหนจะใช้ชีวิตแบบไหนหรือจะตกปลาแบบไหนนะครับ ก็ตกได้นะครับพวกปลาพวก ตามบึงตามอะไรเงี้ยปลาใหญ่ที่แบบ ไปเยอะนะ ไปเยอะเอามันไป ตกกันสนุกสนานเป็นทีมอะไรประมาณเนี้ยสำหรับพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอะไรประมาณเนี้ย ก็ผมก็ตกได้นะ ผมก็เคยไปมาแต่ว่า สำหรับผมแล้วผม ทางนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ นะ แต่ทางนั้นก็ จะว่าดีไหมก็ดีนะก็สนุกดีแต่คนละแบบกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะตกปลาอีกสัก น่าจะสักพักหนึ่งอ่ะ เพราะตอนนี้ก็ เวลาเท่าไหร่แล้วล่ะ ก็ 5 ทุ่มเกือบครึ่งแล้ว นะ เดี๋ยวสักพักน้ำก็จะลงมันก็จะตกไม่ได้แล้ว นะครับ ก็รบกวนฝากติดตามช่องครัวยักษ์เขียวนะครับ ฝากไว้ในช่องฟิตใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ ใช่ไหมไม่ใช่นะ ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปตกปลาตามที่ต่างๆนะครับ อาจจะเป็น ปลาอ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อน หรือว่าสลับกับแม่น้ำอะไรประมาณนี้ แต่ที่นี่ ผมว่าน่าจะมาบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ผมจะ ไม่ค่อยว่างนะครับสำหรับลูกชาย เพราะว่าลูกชายเพิ่งจะนะเพิ่งจะจบแล้วต้องต่อ นะ ก็เลยต้องมีกิจกรรมที่เขาต้องไปทำ นะครับ ก็เลย เว้นว่างไปสักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ช่วงที่ผ่านมานะ แต่ช่วงหน้าเรายังไม่รู้เพราะว่าน่าจะมีงานเขาอีกกันแหละ ก็เลยเบรกต่างจังหวัดไปก่อนนะครับ ก็เลยตกแถวแม่น้ำนะแถวบ้านใกล้ๆบ้าน นะแต่หมายแถวนี้นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาแถบนี้นะ ก็จะมีหมายตกปลาเยอะอยู่นะ แต่บางทีกลางคืนอ่ะ เราตกไม่ได้ มันมืดมาก เราไม่มีอุปกรณ์อะไรไปขนาดนั้น ถ้า แล้วมันเดินทางอ่ะ ก็คือต้องบางทีต้องเป็น รถ เล็กอย่างเดียว มอไซค์อย่างเดียว ซึ่งเราขนของไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเลือกที่หมายที่มันสะดวก กับการเคลื่อนที่ของเรากับการ เข้าหมายของเรามากกว่า นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปตกปลาต่อครับ ไปครับ อยู่จ้าอยู่จ้า มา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  อ้าว ช้า ร้อย อ้าว มาแล้วอุ้ยล่วงโอเคหลุดพอดีครับ
โอ้ยสงสารมันนี่
โอเค
ดุกเหรอ
ดุก อ่ะมาอีกหนึ่งตัวนะครับปลาดุก คุกฝุ่น ครับ ไซส์ได้สวยเลยนะครับ โอเค อ่ะแล้ววันนี้ก็ได้เวลานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ได้เวลากลับได้ละเพราะว่า น้ำลง เยอะมากแล้ว นะครับ นี่ก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะ เราก็จะ เก็บคันกลับกันแล้ว ครับ นะ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องครัวยักษ์เขียวนะครับ แล้วก็ ส่วนทริปหน้านะครับ เราจะไปตกปลาที่ไหน คอยติดตามชมกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ติดจ้าโอ้โหเรียบร้อย ดีเด็กไม่โดนหน้า
ได้อะ
ได้หลุดแล้วหลุดแล้ว จะกลับแล้ว ติดซะงั้น